Nate Goyard.
Step with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stamps, new hoes, ten toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks, check the check, how she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another liquor, she be counting in my rest, and I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, but I'm making.
ขอโทษจากใจ
Step with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no.
ไม่ใช่สวัสดีครับผม เปิดไมค์พูดกันได้นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
มันเล่นยังไงเนี่ยเอสแมปนี่ มันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง
It is showtime.
เฮ้ย ฉันรู้จักกับปีเตอร์พาร์เกอร์ด้วยแหละ เอออ่ะ โชว์ใหญ่ไอเวนอ่ะผมพลาดเลยทีนี้
อ่ะแค่เนี้ย
ดูเพลิน โทษที ดูเพลินเลย
กินไงอะ
มันล่อเอาซะแบบครึ่ง map เลยนะเนี่ย มาเถอะ ใครก็มาเถอะไหน มันอยู่ไหน
Watch out!
อยู่กับพี่เหรอ ผมเอง เฮ้ย ทำอะไรได้เนี่ยอันเนี้ย ไอ้กล่องที่ว่ามันอยู่ติดอันนี้
เอาใหญ่เอาใหญ่
แล้วแล้วผม ผม ผมติดอะไรเนี่ย ผมติดอะไรเนี่ย
มามามาแกงด่วนเลย
ไปแล้ว
เฮ้ยผมลงแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ผมเล่นไอ้บัคตกลงมาเฉยเลย
ยายมุมอยู่ไหนไม่เห็น
พี่ดิวถูกชุบแต่ตอนไหน
การลงมาได้เฉย
อยู่ตรงไหนวะ เสียงใกล้ๆเลยนี่
บ้านข้างหน้าเรานี่
ถ้าเรือถ้าเรืออยู่เรือเรือเรือ
บ้านเนี่ย
ไม่เสียงอยู่ตรงเนี้ย
บ้านข้างหลังก็มีพี่บ้านข้างเนี้ย
อ่ะ
ไปพี่
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
ตัวหนึ่ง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  พี่ดิวลงลงพี่ดิวลงลง สวยพี่
เพื่อนผมขอโทษขอโทษจริงๆเพื่อนเบอร์เบอร์สี่เบอร์สี่อยู่ไหน ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
แล้วทำไมพี่ไม่ได้คิวอ่ะ
ไม่ตั้งใจครับเบอร์สี่ไม่ได้ตั้งใจ
เองมันกระจอกเกินไป
ไหน
ผมว่า เอ เค เอาเรื่องอยู่นะ เอ เค
มันเล่นยังไงเนี่ย
หายาก
สีแดงใช่ป่ะ
เออ
แล้วมันกดยังไง
เออ มันมีปุ่มกดอยู่ไม่ใช่เหรอ ในกล่องตัวไหนวะที่มันมียังไง
แล้วมันเล่นยังไงไม่เข้าใจ
ขาวครับพ่นไฟได้ครับสามารถกินขาได้
ผมยืมเบอร์สี่ได้ไหม
ขาวครับ
กล่องขาวแล้วครับ
Two thousand years later.
เอ๊ะใช่นี้เปล่า
เออ ใช่ใช่
แล้วเล่นไง
ลงมาลงมาลงมา
อย่างโง่เลย อ้าวยังไง อ้าวเอามาเอาคืนมา เอาคืนมาเอาคืนมา เอาคืนมา
ไม่คืนเว้ยได้แล้วไม่คืนเว้ย
ตัวตัว
ฮัลโหลได้ยินไหม หายากินอ่ะ ไม่หายากินอ่ะ
หายากินอะไร ใครเป็นไร อ้าว ของผมของผมเอามาเอามาเอามาของผมของผม <laughs> เอามา
One hour later.
เล่นยังไงทีนี้
พี่เจอคูณสี่ไหมอ่ะมีมีคูณสี่ไหมอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว so เออวันดี so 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 วันดีอ่ะ ชิบหายแล้วไง
มีใครคูณหกบ้าง
พี่เอง
อ่า
โอเค ชิบหาย
โอ้ เจอตำรวจ
ไปไหนดี ข้าคือปีเตอร์พาร์เกอร์ แป๊บเดียวเข้าวงแล้วเห็นไหม ไปเด้อ <laughs> เจออะไรเจออะไร
Two thousand years later.
ไอ้เยมึงมึงนี่มันจำกัดไหมพี่
เฮ้ย เจอคนเจอคนช่วยด้วยช่วยด้วย
ก็ยิงได้ตลอด
เอามาดิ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  เอามาดิลากมันลากมันฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน smoke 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 ขอบคุณครับ
มึงชิงละมึงชิงละ พี่ดูตรงหินนี้ตัวหนึ่ง
หมดไหม
ลากเลยตัวน็อกลาก โอ้ยไม่เลย เย้ได้แล้ว ได้แล้ว
มา มันพ่นใยหนีด้วยแหละทุกคน
โอ้กระโดดมันไงทางในทางเนี่ย พี่โจพี่โจนอกวงนอกวงนอกวงกำลังเข้า
ฮะ พี่กำลังไป
พี่ขอพี่ขอ
ตายแล้วน็อกแล้ว
เฮ้ย
ผมอยากได้บ้างอ่ะ นี่ตัวสุดท้ายแล้วพี่ตัวสุดท้ายแล้ว
นอนอยู่เนี่ยชุดแดงเนี่ย เออแล้วแล้วโค้ง เยี่ยม นอนอยู่ว่า
เออ
พี่ไม่เห็นเนี่ยอ๋ออยู่บ้านอยู่บ้าน
โอ้โอ้มันนี่เฮ้ยผมนี่ปีเตอร์พาร์เกอร์ตัวจริงพี่พี่แล้วพี่ดูช็อตของผมนะพี่โคตรเท่